วิธีสร้างเสื้อมาตรฐานเข้ารูป มีเกล็ดเอวเกล็ดไหล่ จากริมกระดาษด้านบนวัดลงมาเท่ากับ สิบ เซน เป็นเส้นคอ จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้า เป็นเส้นเอว แบ่งครึ่งเส้นคอกับเส้นเอวเป็นเส้นอก แบ่งครึ่งเส้นคอกับเส้นอกเป็นเส้นบ่า จากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับ สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกเล็ก จากเส้นสะโพกเล็กวัดลงมาเท่ากับ สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่ จากริมกระดาษด้านข้างวัดเข้ามาเท่ากับ หนึ่งไม้บรรทัด เป็นเส้นกลางหน้า เริ่มทำชิ้นหน้าก่อนค่ะ ที่เส้นคอวัดเข้าไปเท่ากับคอหารหกบวก ศูนย์จุดห้า เซน เป็นเส้นคอกว้าง ขีดเส้นตั้งฉากขึ้นไปเท่ากับคอหารหกบวก หนึ่ง เซน เป็นเส้นคอสูง แบ่งครึ่งเส้นคอสูง ขีดเส้นฉากออกไปจากเส้นกลางหน้าเท่ากับไหล่กว้างหารสอง ขีดเส้นเชื่อมไปยังจุดข้างคอ เป็นเส้นไหล่หน้า วัดความยาวเส้นไหล่หน้าไว้ค่ะ แบ่งครึ่งเส้นไหล่หน้าเพื่อทำเกล็ดไหล่ เกล็ดไหล่เท่ากับอกหารยี่สิบ มาร์กจุดไว้ก่อน ที่เส้นอกหาอกห่างเท่ากับอกห่างหารสอง ที่เส้นสะโพกวัดออกไปเท่ากับอกห่างบวกหนึ่งเซน เพราะปลายเกล็ดจะเอียงออกหนึ่งเซนค่ะ ขีดเส้นตรงเชื่อมสองจุด ที่จุดคอกลางหน้า ขีดเส้นทแยงลงมาที่เส้นอกห่าง เท่ากับอกสูง ขีดเส้นเชื่อมไปยังจุดเกล็ดไหล่ ปิดเกล็ดไหล่ ที่เส้นบ่า วัดเข้ามาเท่ากับ บ่าหน้าหารสอง บวก ศูนย์จุดห้า เซน ที่เส้นไหล่ ขีดเส้นไหล่ใหม่ โดยวางไม้บรรทัดตามแนวเดิม แล้วขีดออกไปเท่ากับเส้นเดิม ขีดเส้นเชื่อมมาที่จุดบ่าหน้า ที่เส้นอก วัดออกไปเท่ากับ อกบวกหลวม แปด เซน หาร สี่ บวกหน้าใหญ่กว่าหลัง หนึ่ง เซน จุดไว้ค่ะ ที่เส้นสะโพก วัดออกไปเท่ากับ สะโพกบวกหลวม หก เซน หาร สี่ บวกหน้าใหญ่กว่าหลัง หนึ่ง เซน ขีดเส้นตรงเชื่อม สอง จุดเป็นแนวไว้ ที่เส้นเอว วัดออกไปเท่ากับ เอวบวกหลวม หก เซน หาร สี่ บวกหน้าใหญ่กว่าหลัง หนึ่ง เซน บวกเกล็ด สาม เซน ขีดเส้นเชื่อมไปยังเส้นอกและเส้นสะโพก ตีเส้นเกล็ดออกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซน ขีดเส้นเกล็ดไปที่เส้นสะโพกและจุดคอสูง ต่อไปทำชิ้นหลังค่ะ ที่เส้นเอววัดขึ้นไปเท่ากับยาวหลัง ขีดเส้นฉากออกมาเป็นเส้นคอหลัง คอหลังกว้างเท่ากับคอหารหกบวกหนึ่งเซน คอสูงเท่ากับคอหลังกว้างหารสาม ที่เส้นบ่า วัดออกไปเท่ากับบ่าหลังหารสองบวกหนึ่งเซน ขีดเส้นตั้งฉากเป็นแนวไว้ ที่จุดเส้นบ่าวัดขึ้นไปเท่ากับ คอหลังกว้าง บวกผลต่างของเส้นคอหลังและเส้นคอหน้า หารสอง เป็นจุดปลายไหล่ จากจุดคอสูง ขีดเส้นตรงไปที่จุดปลายไหล่ เท่ากับความยาวเส้นไหล่หน้าที่วัดไว้บวกหนึ่งเซน เป็นเส้นไหล่หลังค่ะ แบ่งครึ่งเส้นไหล่หลัง และตีเกล็ดออกข้างละ ศูนย์จุดห้า เซน มาร์กจุดไว้ค่ะ ขีดเส้นเชื่อมจากจุดปลายไหล่ไปที่จุดบ่า ที่เส้นอกวัดเข้ามาเท่ากับ อกบวกหลวม แปด เซน หารสี่ ลบหลังเล็กกว่าหน้า หนึ่ง เซน ที่เส้นสะโพกวัดเข้ามาเท่ากับ สะโพกบวกหลวม หก เซน หารสี่ ลบหลังเล็กกว่าหน้า หนึ่ง เซน ขีดเส้นตรงเชื่อมสองจุดเป็นแนวไว้ ที่เส้นเอวเก็บเกล็ดเอวหลัง หนึ่ง เซนค่ะ ขีดเส้นเชื่อมไปที่เส้นสะโพกและเส้นคอหลัง เป็นเส้นกลางหลัง จากจุดเกล็ดวัดเข้ามาเท่ากับ เอวบวกหลวม หก เซน หารสี่ ลบ หลังเล็กกว่าหน้า หนึ่ง เซน ที่จุดนี้วัดได้เท่าไหร่ ชิ้นหลังวัดเท่ากัน ส่วนที่เหลือวัดไว้ทำเก็บชิ้นหลัง วัดได้ สอง เซน จุดนี้ขีดเส้นเชื่อมไปที่เส้นสะโพกและเส้นอก ที่เส้นเอวแบ่งครึ่ง ลากเส้นตั้งฉากลงไปที่เส้นสะโพก ตีเกล็ดเอวออกข้างละ หนึ่ง เซน ขีดเกล็ดเอว ขีดเส้นเชื่อมจุดนี้ไปที่จุดเกล็ดไหล่ ที่เส้นอกวัดขึ้นไป สองถึงสาม เซน ขีดเส้นเชื่อมมาที่เกล็ดเอว ขีดเส้นเกล็ดไหล่ยาว แปด เซน ต่อไปเราจะปรับไหล่ค่ะ เพื่อให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า โดยการหาจุดกึ่งกลางเส้นไหล่หลังและเส้นไหล่หน้าก่อน เมื่อได้จุดกึ่งกลางแล้ว เส้นไหล่หน้าให้ปรับลง หนึ่ง เซนจากจุดกึ่งกลาง และเส้นไหล่หลังปรับขึ้น หนึ่ง เซนจากจุดกึ่งกลางค่ะ ขีดเส้นไหล่หน้าใหม่ ให้ยาวเท่าเดิม ปิดเกล็ดไหล่หลัง แล้วขีดเส้นไหล่ใหม่ให้ยาวเท่าเดิม โค้งวงแขนค่ะ โดยที่จุดบ่าด้านหน้าขีดเส้นตั้งฉากลงมาเป็นแนวไว้ แล้วโค้งวงแขนให้อยู่ภายในกรอบเส้นแนว